อั๋น ภูวนาถตกตะลึงบิลค่าไฟเดือนล่าสุด มีใครให้มากกว่านี้ไหม เรียกได้ว่าค่าไฟช่วงนี้ก็พุ่งขึ้นชนิดที่ว่าผู้อยู่อาศัยต้องตกอกตกใจไปตามๆกันค่ะ ล่าสุดอั๋น ภูวนาถก็ได้ออกมาโพสต์ภาพบิลค่าไฟของตัวเองที่เห็นยอดรวมกันทั้งสองใบแล้วถึงขั้นช็อก เพราะสูงปรี๊ดมากถึง 62,174 บาท 93 สตางค์ค่ะ โดยโพสต์นี้หนุ่มอั๋นก็ได้เขียนระบุข้อความว่าอวดค่าไฟอยู่ดีๆก็หนาว พรุ่งนี้นัด solar rooftop เลยทันที ด่าคุณยิ่งลักษณ์ว่าเป็นต้นเหตุปัญหา แต่ปรากฏว่าถึงเวลาตัวเองดันไปอนุมัติเพิ่ม สรุปว่าประชาชนต้องรับผิดชอบ ขอสรุปเหมาเข่งชุยๆไปเลยว่าพอกัน นโยบายหาเสียงลดค่าไฟเสนอหน้ามาเพียบจากพรรคฝ่ายค้านผมไม่ว่า แต่ฝ่ายรัฐบาลที่เสนอมาว่าถ้าได้เป็นรัฐบาลครั้งนี้ลดแน่นอน ถามหน่อยแบบง่ายๆว่าแล้วไอ้ตอนเป็นรัฐบาลที่ผ่านมาทำไมถึงไม่ทำ ผมถามให้ตอบ ถ้าตอบได้ก็ไม่ถือว่าด่า เผลอๆได้คะแนนด้วยนะ แต่ถ้าตอบไม่ได้ก็ควรรับไปแล้วละอายให้มากเถิด #เลือกตั้ง66 อั๋น ภูวนาถ อะไรดีอั๋นก็ว่าดี แต่อะไรไม่ดีพี่ก็ไม่อวย